คือจะขึ้นไลฟ์สดบ่ได้พี่น้องครับเพราะว่าเน็ตเน็ตบ่ผ่าน เน็ตไม่ผ่านเด้อเน็ตบ่ผ่าน
บ่มีดอก
เน็ตบ่ผ่านครับผมผมผมเช็คมือแล้วเดี๋ยวมันสิหมุนติ้ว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 นะ คือมือเล่นกันดนแต่ตัวนี้
เพ่งวัสดี
สิซื้อ
ครับผม
จักบาทเพิ่นขายจักบาทได้ล่ะเจ้าของ
เพิ่นว่าสองเจ็ด
เศร้าเจ็ด แม่ลูกลูกแม่ อุ้ยนมมันดีเนาะ
หอยตัวกำลังจ้องอยู่ท่านกำลังสิซื้ออยู่หอยตัวกำลังสิซื้ออยู่
ให้ตุ เศร้าเจ็ด สองหมื่นเจ็ด ลูกตัวที่สองของเราที่นี่ ตัวที่สองของเราเนาะลูก ลูกตัวที่สองของเราเลยนี่ ของพ่อที่นี่
บ่ผมสิซื้อตัวนี้ผมบ่ทันหาเจ้าของเขาอยู่
พูนเจ้าของยื่นใส่หมวกไล่ๆไปถามมึงพุ่นสองหมื่นเจ็ดพูนงัวเราสามตัวสี่ตัวนี่ ไปถามนั่นนั่นว่าเราเนี่ยหมวกไล่ๆนั่น สองหมื่นเจ็ด เอ้า งัวเลี้ยงประมาณนี้ครับ เบิ่งพอพันธุ์ตัวนี้
หกหา ไอ้หาหาอยู่ หกพัน
<laughs>
ไงเนี่ยว่าเงาอาลาด
พวกนี้มันมันบวกเครื่องขี้เหล็กทำมันบอกได้ประท่านมันบวก หมื่นเท่าไรพอ
เสียหมื่นหกพัน
หมื่นหกพัน งัวมันยาวเด้อมันสูงพอเนาะเนื้อหลายได้นี่ เนาะ
แม็ก รู้สึกกระบะ เออ
งัวยาวเนื้อหลายพร้อมได้นี่
กระทะพา
ประมาณนี้พี่น้องเม็ดสี่เกือบห้าสิบกว่า
ใส่ย่างไหม ใส่ย่างเดิมผมใส่กระบะ
โอ้ผมได้ความรู้ใหม่เลยพี่น้องถ้าแม่มันเป็นแนวนี้แน่บ่แม่นมันเป็นขี้กากเลยพี่น้องมันนอนนอน มันนอนไอ้ มันนอนแกบ แกบกัดมันโอ้ผมได้ความรู้ใหม่เด้อ ผู้เชี่ยวชาญเราบอก มันบ่แม่นตุ่มเลยพี่น้องมันเป็นนอนแกบมันเลยเป็นหลอกนั่นน่ะเขาเอาแกบห้อง ตัวนี้เจะของบ่อยู่สองหมื่น สองหมื่นเจ็ด โอ้ยของเปรมไอ้ของ เท่าไหร่ ฮะ สองหมื่นหกพันสามร้อยนี่ได้ของเพิ่นไล่ เสียซื้อ โอ้ สองหมื่นหกพันสามร้อย สองเท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นหกพันสามร้อย
ปิดการขาย หอยตุเสือไปเลี้ยง
มานาเลื่อน
ผมบอกแล้ว โอ้จกเงินใส่กันเลยเว้ย นี่ของแท้เลยพี่น้องสองหกสาม เนาะ ปิดการขายครับสองหมื่นหกพันสามร้อยบ่ต้องโทรมาเด้อพี่น้อง นี่ไทยเบิ่งพี่น้องสองหกสามนำเงินใส่กันเลย ทีมงานโพสี เสียเขาขี่ ผมว่ามันมารถหนึ่งหมดละ หุ่นแบ่งกันจักหุ่น ร่วมกันจักหุ่นนี่ <laughs> ตัวใหญ่เหลือไปไหนเฮ็ดตอนนี้เหลือตัวเดียวนี่ เอาเอาตัวนี้แล้ววะ
จัดการ
ทีมงานโพสี ว่านี่พี่น้องครับสองหมื่นหกพันสามร้อยแม่ลูกลูกแม่
มามามาใส่แล้วกันนี่
เราก็ซื้อสนาม
อันเนี้ยโอ้อัน
พอพันตัวนี้ของไผวะ ผมทายแต่ว่าเลยพี่น้องเขาคือบ่ทันได้ขายวะตัวนี้ เดี๋ยวไปถามมันเด้อ ไอ้คุณณรงค์สายหูบ่พอพอเด้อบ่มีมันมันเป็นแบบ บามันซื่อๆบ่แม่นสายหู เอ้าก็พอได้อยู่ตัวนี้ทายทายก่อนเบิ่งก่อน โอ้ยตัวนี้ขายดีพี่น้ององศาได้แต่ว่า มันดัก มันดัก มันดักหนาไปหนาเกินน่ะ เอาเบิ่งเอา อยู่ผู้เดียวแสดงว่าตัวนี้ตัวแม่บ่กล้าเข้ามาจักบาท เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของบ่อยู่ พี่ได้เจ้าของเลยนั่งอยู่พี่ โอ้มีไทย ไทยกี่หลายปานใดนี่ หมื่นหก
ไม่ว่าแพงแล้วงัวบ้านนอก
ลูกขืนสองตัว ลูกที่ลูกแล้วลูกลูกลูกขืนน้อยลูก <coughs> ลูกตัวแม่เลยผู้ ลูกเถิก ลูกผัว
แม่ลูกหกพันพวกเราพวกเบิ่งไล่เบิ่งยูทูบ ไม่ว่าแพงอะไรมันงัวบ้านนอก
แม่ลูกหกพันซื่อๆมาเอา ไทยกี่พี่น้องลูกเร็วลูก ลูก ลูกเบิ่งให้ให้เบิ่งโชว์โตเนี่ยเอาประมาณนี้ครับหกพัน หกพันซื่อๆ หกพันซื่อๆ พี่เจ้าของนั่งอยู่พี่ ทีมงานเจ้าของนั่งอยู่พี่ หกพันเด้อพี่น้องตัวนี้
เท่าไหร่ครับโอ้ยว่าคือกูเจ้าให้น้อยไปเรื่อยว่าโอ้ยกู
ใส่ละเบอร์ใส่เบอร์มาเบิ่ง มีเบอร์บ่ล่ะ เบอร์มาเร็วๆผมมีเบอร์เด้อหกพันซ้ำนี่
ของมันขายให้เขาแล้ว
โอ้ หกพันซื่อๆ
สองพันผมก็บ่ขาย เขาให้ผมสอง
แต่ลูกมันซื้อลูกมันเนาะ <laughs> อันแม่มันนี่ <laughs> มันหน่อยแต่ลูกก็ไปเลี้ยงขายต่อได้อยู่เด้ คนมองเป็นนะ
ผมจะเอามือ
ลูกครู
ถ้าบ่ได้สาม
มีคนถามอยู่ในช่องว่ายคัน
บางนั้นมันใจโอ้
ได้ล่ะ มามา
คันค่ามันน่ะ
ได้คลิปพอดีไหม
สองสี่
เศร้าสี่งัว
ว่าสุดท้ายรถมันเอา
มีตัวเดียวเลยเหลือตัวเดียวพอ เหลือตัวเดียวนี่บ่ เหลือตัวลูกอย่างเดียวแม่นี่
ยังแม่ลูกตัวเดียว
เอา งัวพ่อใหญ่เทียบ มันทับสร้างครับผมเศร้าสี่แม่ แม่ไม่ลูกตัวเดียวพอรอเนี่ยเนาะ ลูกปูครับลูกปู ถ้าลูกมันสวยอยู่นะพอเนาะ ใจดีอยู่เด้อ สองหมื่นสี่ สูงตัวนี้สูงเนาะ มันสูงดีเนาะ
ครับ
ฝุ่นทั้งฝุ่นทีมงานมาเร่งอยู่เนี่ยเร่งอยู่เนี่ยสองหมื่นสี่ห้อยเท่าไหร่ล่ะ
ประมาณสองสอง
<laughs>
ขายบ่ได้
ลูกน่าจะเป็นลูกผสมมาแล้วพี่น้องน่าจะเป็นลูกสามหนึ่งเบิ่งเบิ่งสัตนาหูเบิ่งหน้าเบิ่งตามันน่ะตัวผู้สองหมื่นสี่ห้อยละสองหมื่นสอง ตอนนั้นขายไปแล้วบ่ตัวนี้
ของเขาว่าท่านขายมั้ง
เอาสองหมื่นสี่มาเอาเบอร์มาใส่พอแล้วศูนย์
เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สองสี่
สี่สองสี่
ห้าเก้าหกหนึ่ง
ห้าเก้าหกหนึ่ง
ครับ
พอเทียบครับผม ก็จะขึ้นไล่สดไล่ไปได้พี่น้องเน็ตบ่พอ
ครับ
ไล่ไปเดี๋ยวมันกระตุกกระตุกแล้วมันบ่เป็นตะเบิงน่ะก็เลยผมว่าผมไล่ไปรอบนึงแล้ว โอ้ตัวนี้สวยของไผล่ะนี่ พอบ่ งัวสาวหลาย ตัวนี้ก็ให้ประมาณหมื่น หมื่นสองพันห้าร้อยได้บ่ ตัวนี้หมื่นสองพันห้าร้อยได้บ่
ได้อยู่
ของของตัวบ่ ของตัวบ่สหมื่นของพอดี นั่นหมื่นสองพันห้าร้อยเห็นบ่ <laughs> ผมไปถามพอได้พอผมบอกเองเลยว่าบ่ได้อัน หมื่นสองพันห้าร้อยครับ เอาหมื่นสองกันมาขายแท้กับหมื่นสองได้อยู่ดอก ก็สิได้ประมาณนั้นล่ะพี่น้องคันขายแท้ก็ขายรอดสองแล้วบ่
ไปรอดอยู่บ่รอดบ่ได้ดอก
ร้อยบ่ได้เนาะเอากลับบ้านเนาะ
โอ้ยกลับแล้วแหละ
เอามาสู่กันไหมวันจันทร์หรือขายในบ้านที่เลย
ไปสนามนี่ละ
ขายสนามจะไม่ได้ขายแล้วพี่น้องครับ โอ้ขี้มูกไหลเนี่ย <laughs> เป็นหวัดคือคนเลยว่ะ ตัวนี้สูงเม็ดตัวนี้ ตัวนี้หกเดือนก็กลัว อายุประมาณหกเดือน หกเดือน ลูกผสมมาแล้วพี่น้องครับ งัวนี่ถือฝนเดี๋ยวเช้าเลยนี่ถือฝนแต่บ้านหรือมื้อเช้า
เออมื้อเช้า
โอ้มื้อเช้ามันตกฝนพี่น้องครับ ตกตกมาไล่คนที่นี่ ชาวบ้านเกี่ยวข้าวพร้อมผู้ใดตากข้าวที่เนาะลำบากเนาะ
ผมตีตาเขาให้ขึ้นอย่างนี้
โอ้ยตากข้าวเฮ็ดเอาหยังห่อไว้ที่นี่
เอาห่อไว้อยู่
ตายเลยพี่น้องข้าวแฮงราคา ถือฝนที่นี่ไปขายโรงสีมันกดเด้
โอ้ยผมเกี่ยวยังมาเช้าไปหอดมันว่าบ่เอามันเปียกเลยเอามาจอดไปจะมาหอดเที่ยงยังค่อยเอาไปค่อยเอา
มันเปียก บ่ ไปเอาเบอร์เอาเบอร์มาใส่ก่อนแล้วตัวนี้ศูนย์ ศูนย์แปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ดหนึ่งสอง
สองสามศูนย์ศูนย์
สองสามศูนย์ศูนย์หัวใส่งูอยู่ใส่คุณพ่อน
อยู่นะราศีนี่แหละ
บ้านในราศี
น้องหมี
โอ้ เอาที่มั่นบ้านน้องหมีครับผม เอากลับบ้านก่อนเขาบ่ได้
บ่ได้กลับดอก
สงสารมันน่ะ เดี๋ยวก็ได้ขาย
ขายเขาวนอยู่บ่ได้ผมบ่ได้ยื่นขายก็มันไปส่งหัวมันมาผู้เดียวมันเลยยาก
โอ้
บ่ได้ยื่นขายมันได้ขายแล้วมันไปส่งหัวเกิดแล้ว
โอ้เอา วานไป